ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 MHz พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ www.moeradiothai.net
ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนนักศึกษา วันนี้รายการสร้างเสริมเติมความรู้นะคะ จะมาสอนวิชาชีววิทยาในเรื่องการลำเลียงสารเข้าและออกจากเซลล์ คุณสมบัติที่สำคัญที่สุดประการหนึ่งของเซลล์ของสิ่งมีชีวิตนะคะ ก็คือสามารถที่จะควบคุม และก็คัดเลือกสารที่จะผ่านเข้าออกเยื่อหุ้มเซลล์ได้ เซลล์ของสิ่งมีชีวิตจึงสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ ซึ่งเซลล์มีการแลกเปลี่ยนสารกับสิ่งแวดล้อมแบบคัดเลือกได้เช่นนี้นะคะ เป็นเพราะว่าเยื่อหุ้มเซลล์มีคุณสมบัติที่เราเรียกว่าเยื่อเลือกผ่าน หรือภาษาอังกฤษจะเรียกว่า semi permeable membrane นะคะ ทีนี้มาดูว่าประเภทของการลำเลียงสารเข้าออกจากเซลล์นะคะ จะแบ่งออกเป็นประเภทใหญ่ๆ ก็คือ 2 ประเภท ก็คือการลำเลียงสารโดยผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ โดยการลำเลียงสารผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ก็จะแบ่งออกเป็นลักษณะย่อยๆ อีก 2 ลักษณะที่สำคัญนะคะ ก็คือการลำเลียงสารผ่านเยื่อหุ้มเซลล์โดยไม่ใช้พลังงานจากเซลล์ อันที่1นะคะก็คือการแพร่ โดยลักษณะที่สำคัญของการแพร่นะคะก็คือการเคลื่อนที่ของโมเลกุล หรืออิออนของสารโดยอาศัยพลังงานจลน์ภายในโมเลกุลของมันเองนะคะ ซึ่งทิศทางของการแพร่นี้นะคะก็จะ เป็นการเคลื่อนที่ของสารจากที่ที่มีความเข้มข้นสูงไปยังบริเวณที่มีความเข้มข้นต่ำนะคะ ซึ่งมันก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนในที่สุด 2 บริเวณมีความเข้มข้นเท่ากัน ก็จะทำให้มันถึงจุดสมดุล เราก็เลยเรียกจุดตรงนี้ว่าจุดสมดุลของการแพร่นะคะ โดยการแพร่นะคะก็จะแบ่งออกเป็น 2 ชนิดย่อยๆที่สำคัญอีกนะคะ ก็คือการแพร่แบบธรรมดา โดยการแพร่แบบธรรมดาก็คือการเคลื่อนที่ของโมเลกุล หรือว่าของอิออนของสารเนื่องจากความเข้มข้นของสารต่างกันนะคะ โดยอาศัยพลังงานจลน์ภายใน โมเลกุลหรือว่าอิออนของสารเองนะคะ มันไม่จำเป็นจะต้องใช้พลังงานจลน์ ไม่จำเป็นต้องใช้พลังงานจากเซลล์นะคะ แล้วก็ไม่ต้องอาศัยตัวพาใดๆทั้งสิ้นนะคะ ซึ่งตัวอย่างของการแพร่แบบนี้นักเรียนนักศึกษา รู้ไหมคะว่าคืออะไรบ้าง ตัวอย่างนะคะที่สำคัญก็คือการเคลื่อนที่ของสารละลายชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งอยู่ภายนอกเซลล์ก็จะแพร่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์เข้ามาข้างในนะคะ อันนี้ ทีนี้นะคะ การแพร่ นะคะจะแพร่ได้มากหรือได้น้อยนะคะ จะมีปัจจัยที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับการแพร่นะคะ ปัจจัยที่สำคัญอันที่1ก็คือนะคะ ความเข้มข้นของสารที่จะแพร่ ถ้าเป็นสารชนิดเดียวกัน และมีความเข้มข้นที่ต่างกันนะคะ สารก็จะแพร่ได้เร็วมากขึ้นนะคะฉะนั้นยิ่งมีความเข้มข้นสูงความสามารถในการแพร่ก็จะแพร่ได้ดีนะคะอันที่2ก็คือขึ้นอยู่กับอุณหภูมินักเรียนนักศึกษารู้แล้วว่านะคะถ้าอุณหภูมิสูงขึ้นก็จะเป็นการไปเพิ่มพลังงานจลน์ให้กับอนุภาคหรือว่าโมเลกุลของเซลล์ก็จะทำให้เซลล์เนี้ยสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วก็จะทำให้เกิดการแพร่ได้เร็วด้วยนะคะอันที่3ก็คือความดันถ้าเราเพิ่มความดันให้กับสารมากขึ้นก็จะมีผลทำให้สารนะคะสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นก็จะมีผลทำให้เกิดการแพร่ได้เร็วขึ้นอีกนะคะ อันต่อไปก็คือสิ่งเจือปนและก็ตัวกลางนะคะโดยสิ่งเจือปนนะคะในสารที่เป็นตัวกลางนะคะก็จะแพร่ผ่านจะมีสิ่งขวางกั้นการเคลื่อนที่ก็จะทำให้เกิดการแพร่ได้ช้าลงและตัวกลางที่สารจะแพร่ผ่านนะคะ เช่นการแพร่ของก๊าซออกซิเจนถ้า เป็นการแพร่ในอากาศนะคะก็จะแพร่ได้เร็วกว่าการแพร่ออกซิเจนในน้ำนะคะเพราะว่าในน้ำจะมีความหนาแน่นของอนุภาคมากกว่าแรงยึดเหนี่ยวก็จะมีมากกว่าก็จะทำให้ก๊าซออกซิเจนแพร่ในน้ำได้ช้ากว่าแพร่ในอากาศนะคะต่อไปก็คือสถานะของสารที่จะแพร่โดยถ้าเป็นสารชนิดเดียวกันเมื่ออยู่ในสถานะที่ต่างกันนะคะความเร็วในการแพร่ก็จะไม่เท่ากันเช่นไอน้ำจะแพร่ได้เร็วกว่าน้ำนะคะทั้งที่เป็นน้ำเหมือนกันเพราะว่าไอน้ำนะคะก็จะมีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลน้อยแล้วก็จะมีพลังงานจลน์สูงส่วนน้ำแรงยึดเหนี่ยวมากกว่าพลังงานจลน์ก็จะต่ำกว่าก็จะทำให้มีการแพร่ได้ช้ากว่านะคะทีนี้มาดูการแพร่อีกวิธีหนึ่งนะคะก็คือการแพร่โดยอาศัยตัวพาหรือภาษาอังกฤษจะเรียกว่า facilitate diffusion นะคะก็คือการแพร่ของโมเลกุลของสารหรืออิออนโดยอาศัยตัวพาฉะนั้นนักเรียนนักศึกษาจะรู้แล้วว่าการแพร่แบบธรรมดานะคะไม่ต้องมีตัวพาแต่การแพร่แบบที่2นะคะก็คือการแพร่แบบมีตัวพาที่สำคัญก็คือมันจะมีตัวพาโดยตัวพานี้จะเป็นสารประเภทโปรตีนซึ่งมันจะอยู่ที่เยื่อหุ้มเซลล์นะคะจะเป็นตัวพาหรือว่าตัวนำสารที่อยู่ภายนอกนะคะเข้าไปภายในเซลล์โดยนะคะมันไม่จำเป็นจะต้องใช้พลังงานจากเซลล์นะคะอันนี้ ซึ่งการแพร่ นะคะ โดยอาศัยตัวพานะคะคุณลักษณะที่สำคัญของมันนะคะที่สำคัญจริงๆนะคะก็คือว่าการแพร่แบบอาศัยตัวพานี้นะคะจะถึงจุดสมดุลนะคะของการแพร่ได้เร็วกว่าการแพร่แบบธรรมดาเพราะอะไรนะคะก็เป็นเพราะว่ามันจะมีตัวพาช่วยขนส่งสารเข้าไปนะคะซึ่งการแพร่แบบนี้ก็เช่นนะคะการลำเลียงกลูโคสเข้าสู่เซลล์เม็ดเลือดแดงของคนนะคะมันก็จะมีตัวพาที่คอย นำมันเข้าไปก็จะทำให้เกิดการแพร่ได้เร็วนะคะอันที่2ลักษณะสำคัญนะคะก็คือถ้าพิจารณาอัตราการเคลื่อนที่ของสารระหว่างการแพร่แบบธรรมดากับการแพร่แบบอาศัยตัวพานะคะเมื่อความเข้มข้นของสารระหว่าง2บริเวณมีความแตกต่างกันนะคะ ก็จะพบว่าการแพร่นะคะ แบบอาศัยตัวพานะคะจะไม่ได้แปรผันตามความเข้มข้นของสารนะคะแม้ว่าเราจะเพิ่มความเข้มข้นของสารนะคะการแพร่แบบอาศัยตัวพาก็จะเพิ่มขึ้นในระดับหนึ่งแต่พอมากจนเกินไปนะคะมันก็ไม่ การแพร่ก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นตามนะคะเพราะอะไรเป็นเพราะว่าตัวพามันมีจำกัดเมื่อตัวพามีจำกัดต่อให้เราไปเพิ่ม สารมากขึ้นเท่าใดนะคะมันก็จะไม่ได้เพิ่มตามฉะนั้นนะคะการแพร่โดยอาศัยตัวพาไม่ได้ขึ้นอยู่กับความเข้มข้นเสมอไปนะคะทีนี้มาดูการเคลื่อนที่ของสารนะคะอีกประเภทหนึ่งผ่านเยื่อหุ้มเซลล์โดยไม่ต้องอาศัยพลังงานจากเซลล์นะคะก็คือการออสโมซิสนะคะโดยการออสโมซิสเน้นนะคะจะเป็นการเคลื่อนที่ของน้ำผ่านเยื่อหุ้มเซลล์หรือผ่านเยื่อเลือกผ่านโดยทิศทางของการเคลื่อนที่นะคะจะเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีน้ำมากไปยังบริเวณที่มีน้ำน้อยโดยบริเวณที่มีน้ำมากก็จะมีสารละลายเป็นยังไงความเข้มข้นของสารละลายก็จะมีความเข้มข้น น้อยนะคะแต่ถ้าบริเวณไหนที่มีน้ำน้อยก็แสดงว่าสารละลายมีความเข้มข้นสูงฉะนั้นสาร น้ำนะคะก็จะเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีน้ำมากไปน้ำน้อยหรือจากบริเวณที่มี สารละลายเจือจางไปยังบริเวณที่สารละลายที่มีความเข้มข้นที่สูงกว่านั่นเองนะคะจนในที่สุดก็จะเกิด ความสมดุลนะคะก็คือการเคลื่อนที่ไปแล้วก็กลับมีอัตราที่เท่ากันนะคะอันนี้ทีนี้นะคะ การเคลื่อนที่ของน้ำโดยกระบวนการออสโมซิสเราก็เลยถือว่าเป็นการแพร่แบบหนึ่งแต่เป็นการแพร่ของน้ำนะคะไม่ใช่ของสารเหมือนกับการแพร่ทั่วๆไปนะคะทีนี้ เมื่อสารมีน้ำมีการ เคลื่อนที่นะคะมันก็จะทำให้เกิดแรงดันของน้ำที่ เกิดการเคลื่อนที่อันนี้นะคะเราจะเรียกว่าแรงดันออสโมติกนะคะ ซึ่งแรงดันออสโมติกก็คือแรงดันที่ทำให้เกิดการออสโมซิสของน้ำนั่นเองนะคะ ค่ะแรงดันออสโมติกของสารแต่ละชนิดนะคะก็จะมีค่าแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของสารละลายโดยสารละลายที่มีความเข้มข้นสูงก็จะมีแรงดันออสโมติกสูงส่วนสารละลายที่มีความเข้มข้นต่ำก็จะมีแรงดันออสโมติกต่ำนะคะฉะนั้นก็เลยสรุปได้ว่าอย่างน้ำบริสุทธิ์นะคะซึ่งมันจะมีสารไม่มีสารเจือปนก็จะมีแรงดันออสโมติกต่ำที่สุดนะคะ แล้วก็สารที่มีความเข้มข้นสูงก็จะมีแรงดันออสโมติกสูงสารละลายที่มีความเข้มข้นต่ำก็จะมีแรงดันออสโมติกต่ำ นะคะ ฉะนั้นน้ำก็จะเกิดกระบวนการออสโมซิสนะคะจากบริเวณที่มีแรงดันออสโมติกต่ำไปยังบริเวณที่มีแรงดันออสโมติกสูงเสมอนะคะทีนี้แรงดันอีกประเภทหนึ่งนะคะก็คือแรงดันเต่งนะคะโดยแรงดันเต่งนี้นะคะจะเกิด ขึ้น นะคะหรือว่าเป็นแรงดันที่เกิดขึ้นภายใน อันเนื่องมาจากน้ำเกิดกระบวนการออสโมซิสเข้าไปภายในเซลล์นะคะโดยแรงดันเต่งสูงสุดนะคะจะมีค่าเท่ากับแรงดันออสโมติกของสารละลายซึ่งตรงบริเวณนี้หรือว่าจุดนี้เราจะเรียกว่าถึงจุดสมดุลของการแพร่นะคะ โดยแรงดันออสโมติกจะมีความสำคัญมากในเซลล์ของสิ่งมีชีวิตนะคะเพราะอะไรเป็นเพราะว่ามันทำให้เซลล์สามารถที่จะรักษารูปร่างเอาไว้ได้เช่นการรักษารูปร่างลักษณะของเซลล์สัตว์หรือในพืชอย่างเช่นการที่พืชมันสามารถที่จะกางใบได้เต็มที่หรือยอดของพืชสามารถที่จะตั้งตรงได้หรือเวลาเรากินผักเนี้ยเราก็ชอบกินผักกรอบๆการที่ผักมันกรอบได้ก็เป็นเพราะว่าแรงดัน เต่งนะคะที่อยู่ภายในเซลล์นะคะเข้าไปนะคะอันนี้ทีนี้มาดูว่าประเภทของสารละลายที่เกี่ยวข้องกับการออสโมซิสนะคะก็จะแบ่งออกเป็น3ประเภทที่สำคัญนะคะก็คือสารละลายไฮเปอร์โทนิกนะคะสารละลายไฮเปอร์โทนิกคืออะไรสารละลายไฮเปอร์โทนิกก็คือสารละลายที่มีความเข้มข้นสูงเมื่อเทียบกับความเข้มข้นของสารละลายภายในเซลล์ ฉะนั้นถ้าเซลล์อยู่ในสภาวะหรือว่าอยู่ในสารละลายไฮเปอร์โทนิกที่มันล้อมรอบเซลล์อยู่นะคะก็จะทำให้เซลล์นะคะเหี่ยวหรือว่าหดตัวเข้านะคะก็คือโดยเฉพาะไอ้เยื่อหุ้มเซลล์เนี้ยนะคะมันจะแฟบหรือว่าเหี่ยวลงเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่าน้ำนะคะก็จะเกิดกระบวนการออสโมซิสออกจากเซลล์นะคะก็จะทำให้เซลล์เหี่ยว ซึ่งเราเรียกปรากฏการณ์ที่น้ำเกิดกระบวนการออสโมซิสออกจากเซลล์นะคะแล้วทำให้เซลล์มีปริมาตรน้อยลงหรือว่าเล็กลงนะคะว่าพลาสโมไลซิสนะคะอันนี้ทีนี้มาดูสารละลายอีกประเภทหนึ่งนะคะก็คือสารละลายไฮโปโทนิกนะคะสารละลายไฮโปโทนิกก็จะตรงกันข้ามกับสารละลายไฮเปอร์โทนิก ก็คือสารละลายที่มีความเข้มข้นต่ำเมื่อเทียบกับความเข้มข้นของสารภายในเซลล์ นะคะฉะนั้นนะคะเมื่อเซลล์อยู่ในสภาวะที่มีสารละลายไฮโปโทนิกมาล้อมรอบนะคะเซลล์นะคะก็จะขยายหรือว่ามีปริมาตรมากขึ้นเพราะอะไรเป็นเพราะว่าน้ำเกิดกระบวนการออสโมซิสจากภายนอกเข้าสู่ภายในเซลล์ก็จะทำให้เซลล์นะคะบวมหรือว่าเต่งขึ้นมีแรงดันมากขึ้นนะคะ ซึ่งเราเรียกปรากฏการณ์ที่เซลล์นะคะมีปริมาตรมากขึ้นหรือว่าบวมหรือว่าเต่งขึ้นนี้นะคะว่า plasmoptosis นะคะ ซึ่งถ้าพิจารณาในแง่ของแรงดันออสโมติกแล้วจะพบว่าสารละลายไฮโปโทนิกนะคะจะมีแรงดันออสโมติกต่ำกว่า แรงดันออสโมติกภายในเซลล์น้ำจึงแพร่เข้าสู่เซลล์ผล ก็ที่เกิดขึ้นนะคะระหว่างเซลล์พืชกับเซลล์สัตว์จะมีความแตกต่างกันนะคะแตกต่างกันยังไงนักเรียนนักศึกษามาดูนะคะถ้าในกรณีของเซลล์สัตว์นะคะอย่างเช่นเราเอาเซลล์เม็ดเลือดแดงของเราเนี่ยนะคะไปใส่ลงในน้ำกลั่นซึ่งน้ำกลั่นเนี่ยนะคะจะมีความเข้มข้นนะคะ ของสารน้อยกว่าภายในเซลล์เม็ดเลือดแดงฉะนั้นก็จะทำให้น้ำเกิดกระบวนการออสโมซิส นะคะ เข้าสู่ภายในเซลล์ก็จะทำให้เซลล์เม็ดเลือดแดงนี้นะคะเต่งขึ้นเพราะว่าแรงดัน เต่งนะคะมันจะไปดันภายในเซลล์ให้บวมมากขึ้นนะคะพอถึงจุดจุดหนึ่งก็จะทำให้เยื่อหุ้มของเซลล์นี้แตกออกมาได้สารที่อยู่ภายในเซลล์นะคะก็จะไหลออกมาซึ่งการแตกของเม็ดเลือดแดงนะคะที่แช่ไว้ในสารละลายไฮโปโทนิกนะคะเราจะเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าฮีโมไลซิสนะคะก็คือเซลล์เม็ดเลือดแดงก็จะแตกเป็นเพราะน้ำออสโมซิสเข้าไปนะคะแต่ถ้าในกรณีของเซลล์พืชเนี้ยนะคะจะมีส่วนที่สำคัญซึ่งในเซลล์สัตว์จะไม่มีก็คือผนังเซลล์ซึ่งผนังเซลล์ก็จะให้ความแข็งแรงกับเซลล์นะคะฉะนั้น เมื่อเราเอาเซลล์ พืชเนี่ยนะคะไปใส่ในสารละลายไฮโปโทนิกนะคะน้ำก็จะเกิดกระบวนการออสโมซิสเข้าไปภายในเซลล์นะคะเซลล์พืชก็จะบวมเต่งขึ้นแต่มันไม่สามารถที่จะบวมเต่งขึ้นได้มากเพราะว่ามันจะมีผนังเซลล์นะคะจะมีแรงต้านเอาไว้มันก็จะขยายขนาดได้ในระดับหนึ่งฉะนั้นเซลล์พืชก็จะไม่แตกเหมือนกับเซลล์สัตว์นะคะทีนี้มาดูสารละลายอันสุดท้ายนะคะก็คือสารละลายไอโซโทนิกนะคะก็คือสารละลายที่มีความเข้มข้นของสารนะคะเท่ากับความเข้มข้นของสารละลายภายในเซลล์ ดังนั้นเมื่อเซลล์อยู่ในสารละลายไอโซโทนิกนะคะมันมาล้อมรอบอยู่ก็จะเซลล์ก็จะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะก็จะยังคงสามารถรักษารูปร่างไว้ได้ซึ่งนะคะมันก็จะมีความสำคัญมากในสิ่งมีชีวิตเพราะจะทำให้ เซลล์สามารถคงรูปร่างนะคะอย่างเช่นเม็ดเลือดแดงมันก็จะไหลเวียนในน้ำเลือดได้แสดงว่าน้ำเลือดก็จะเป็นสารละลายไอโซโทนิกให้กับเม็ดเลือดแดง
ที่นี่
นะคะเซลล์เม็ดเลือดแดงก็จะไม่เหี่ยว
สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ
ไม่แฟบหรือว่าไม่พองโตจนแตก
กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาถนนศรีอยุธยา
นะคะ ฉะนั้นนะคะ อันก็แสดงว่าเม็ดเลือดแดงกับ
ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์
น้ำเลือดมีความเข้มข้นเท่ากันนั่นเอง นะคะฉะนั้นทั้งหมดนี้นะคะก็คือเป็นการ เคลื่อนที่ของสารผ่านเยื่อหุ้มเซลล์โดยไม่ต้องอาศัยพลังงานจากเซลล์ทีนี้การลำเลียงสารผ่านเยื่อหุ้มเซลล์อีกประเภทหนึ่งก็คือการลำเลียงสารผ่านเยื่อหุ้มเซลล์โดยใช้พลังงานจากเซลล์หรือที่เราเรียกภาษาอังกฤษว่า active transport นะคะก็จะเป็นการเคลื่อนที่ของโมเลกุลของสารหรืออิออนของสารจากบริเวณที่มีความเข้มข้นน้อยนะคะไปยังบริเวณที่มีความเข้มข้นมากกว่าโดยจะต้องอาศัยพลังงานจากเซลล์ซึ่งพลังงานที่อาศัยจากเซลล์จะอยู่ในรูปของ ATP นะคะ ซึ่งกระบวนการนี้มีความสำคัญมาก เพราะจะทำให้เซลล์สามารถรักษาสมดุลไว้ได้นะคะ สรุปแล้วก็คือนะคะ กระบวนการ Active Transport ก็จะมีลักษณะเด่นที่สำคัญนะคะ อันที่1ก็คือเป็นการลำเลียงสารจากที่ที่มีความเข้มข้นของสารต่ำไปยังบริเวณที่มีความเข้มข้นของสารสูงกว่า โดยผ่านเยื่อหุ้มเซลล์และต้องอาศัยพลังงานจากเซลล์นะคะ อันนี้ ทีนี้ อันต่อมานะคะ กระบวนการนี้นะคะ จะอาศัยพลังงานที่อยู่ในรูปของ ATP หรือที่เราเรียกว่าอะดีโนซีนไตรฟอสเฟตนะคะ ซึ่งพลังงานอันนี้นะคะ จะเกิดขึ้นที่ผนังด้านในของเยื่อหุ้มเซลล์นะคะ แต่ถ้าเป็นกระบวนการแพร่แบบธรรมดานะคะ มันไม่ต้องอาศัยพลังงานจากเซลล์ แต่มันจะอาศัยพลังงานจลน์ในตัวของสารนั่นเองนะคะ ทีนี้การ เคลื่อนที่แบบ Active Transport นี้นะคะ จะต้องมีตัวพาด้วยนะคะ ซึ่งจะคล้ายๆกับการแพร่แบบอาศัยตัวพา แต่ว่ากลไกการทำงานของ การเคลื่อนที่แบบ Active Transport จะมีความซับซ้อนและยุ่งยากมากกว่านะคะ ซึ่งนักเรียนนักศึกษา มาดูนะคะว่าตัวอย่างของกระบวนการเคลื่อนที่แบบ Active Transport นี้นะคะ เช่นอะไรบ้างนะคะ ที่เราเห็นได้ชัดเจนนะคะ ก็คือการลำเลียงแร่ธาตุของเซลล์รากพืชนะคะ ซึ่งมันจะมีความเข้มข้นของแร่ธาตุในดินต่ำนะคะ แต่ว่าพืชนะคะยังต้องการแร่ธาตุอยู่ ฉะนั้นมันก็จะลำเลียงแร่ธาตุเข้าสู่เซลล์ของรากมันโดยกระบวนการ Active Transport หรือถ้ามาดูในคนเรานะคะ ก็อย่างเช่นการดูดกลับของสารที่ท่อหน่วยไตนะคะ หรือว่าการสะสมกลูโคสเพื่อเปลี่ยนรูปเป็นไกลโคเจนในเซลล์ตับนะคะ หรือกระบวนการที่สำคัญอีกประการหนึ่ง ก็คือกระบวนการโซเดียมโพแทสเซียมปั๊ม ก็คือการขับ โซเดียมอิออนนะคะ แล้วก็มีการรับโพแทสเซียมอิออนของใยประสาทนะคะ อันนี้ก็จะมีการลำเลียงแบบ Active Transport นะคะ ฉะนั้นทั้งหมดที่พูดมาก็คือการลำเลียงสารโดยผ่านเยื่อหุ้มเซลล์นะคะ ทีนี้มาดูการลำเลียงสารอีกประเภทหนึ่ง คือการลำเลียงสารโดยไม่ต้องผ่านเยื่อหุ้มเซลล์นะคะ แต่มันจะมีการสร้างถุงจากเยื่อหุ้มเซลล์ ซึ่งลักษณะที่สำคัญนะคะ ก็คือว่ามันไม่ได้ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์เข้ามา มันจะมีการสร้างถุง ซึ่งวิธีการนี้นะคะ จะนำสารเข้าแล้วก็สารออกจากเซลล์ โดยที่เยื่อหุ้มเซลล์นะคะ จะห่อหุ้มหรือว่าโอบล้อมเอาสารที่ จะนำเข้าหรือว่านำออกเนี่ยค่ะให้มันเป็นถุงก่อน แล้วหลังจากนั้นเยื่อหุ้มเซลล์ส่วนที่เป็นถุงนะคะ มันก็จะ หลุดออกมาจากเยื่อหุ้มเซลล์อื่นๆ กลายเป็นถุงเล็กๆ ที่เราเรียกว่า vesicle นะคะ แล้วมันก็จะเคลื่อนที่เข้าสู่ภายในเซลล์ หรือเคลื่อนที่ออกจากเซลล์นะคะ การที่เซลล์ต้องนำสารเข้าหรือออกโดยวิธีการนี้นะคะ แสดงว่าสารที่จะนำเข้าแบบนี้มันจะต้องมีขนาดเป็นยังไงคะ ใหญ่นะคะ มันจะมีขนาดใหญ่ แล้วก็หรืออาจจะมีสาเหตุอื่นๆที่ไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ได้นะคะ มันก็จะลำเลียงโดยวิธีการนี้นะคะ ซึ่งการลำเลียงโดยวิธีการนี้ต้องอาศัยพลังงานจากเซลล์เข้าร่วมด้วยนะคะ โดยวิธีการนะคะที่สำคัญก็คือจะแบ่งออกเป็น2ลักษณะที่สำคัญนะคะ ก็คือการนำสารเข้าสู่ภายในเซลล์ หรือที่เราเรียกว่า endocytosis นะคะ endo ก็แปลว่าด้านในนะคะ ฉะนั้นก็คือเป็นการลำเลียงสารเข้าสู่ภายในเซลล์ ซึ่งจะมีวิธีการที่สำคัญนะคะ 3 วิธีการด้วยกันค่ะ วิธีการแรกนะคะ ก็คือวิธีการที่เราเรียกว่า pinocytosis นะคะ ซึ่ง pinocytosis นะคะ ถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือ cell drinking นะคะ ก็คือวิธีการนำสารนะคะ ที่เป็นของเหลว เน้นนะคะว่าจะต้องเป็นของเหลวหรือว่าสารละลายเข้าสู่เซลล์นะคะ โดยการทำให้เยื่อหุ้มเซลล์เนี้ยมันจะเว้าเข้าไปในไซโตพลาซึมทีละน้อยนะคะ จนในที่สุดมันก็จะกลายไปเป็นถุงเล็กๆนะคะ ซึ่งถุงนี้นะคะก็จะค่อยๆหุ้มแล้วก็ปิดสนิท จนในที่สุดนะคะ มันก็จะหลุดเข้าไปภายในไซโตพลาซึมนะคะ อันนี้นี่ก็คือวิธีการแบบ pinocytosis นะคะ ก็คือมันจะต้องเว้าเข้าไปในไซโตพลาซึม ตัวอย่างนะคะที่มีการลำเลียงสารเข้าโดยวิธีการนี้ ก็อย่างเช่นการนำสารเข้าสู่เซลล์ของเซลล์ที่หน่วยไตนะคะ หรือการนำไขมันเข้าสู่เซลล์เยื่อบุของลำไส้นะคะทีนี้วิธีการอีกวิธีการหนึ่งก็คือวิธีฟาโกไซโตซิสนะคะ วิธีฟาโกไซโตซิสถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือ cell eating ฉะนั้นการกินก็แสดงว่าสารที่เรากินจะต้องมีสถานะเป็นของแข็งนะคะ ฉะนั้นเช่นเดียวกันนะคะ วิธีการลำเลียงแบบนี้ก็เป็นวิธีการนำสารซึ่งมีลักษณะนะคะเป็นของแข็งหรือเซลล์ขนาดเล็กเข้าสู่นะคะเซลล์โดยนะคะเซลล์เนี้ยมันจะมีการยื่นนะคะเยื่อหุ้มเซลล์ออกไปล้อมรอบสารที่มันจะนำเข้านะคะ ซึ่งส่วนของไซโตพลาซึมที่มันยื่นออกไปนี้นะคะ เราจะเรียกว่าซูโดโพเดียม หรือบางทีเราเรียกว่าเท้าเทียมก็ได้นะคะ ฉะนั้นมันก็จะยื่นไปโอบล้อมรอบสาร นั้นแล้วมันก็จะค่อยเกิดเป็นถุงนะคะโอบล้อมรอบจนหมดเลยเราก็จะเกิดเป็นถุงแล้วถุงอันนั้นนะคะก็จะหลุดเข้าไปภายในเซลล์นะคะซึ่งตัวอย่างการลำเลียงสารโดยวิธีการนี้นะคะก็อย่างเช่นการจับเชื้อโรคของ จำพวกแบคทีเรียของเซลล์เม็ดเลือดขาวนะคะฉะนั้นถ้ามีพวกแบคทีเรียหรือพวกเชื้อโรคต่างๆนะคะเข้าสู่ร่างกายของเราก็เม็ดเลือดขาวนะคะก็จะกำจัด พวกนี้โดยวิธีฟาโกไซโตซิสก็คือยื่นเท้าเทียมออกไปโอบล้อมนะคะแล้วก็เข้าสู่เซลล์นะคะก็เป็นถุงแล้วก็กินแล้วก็สลายพวกเชื้อโรคพวกนี้ไปนะคะหรือที่เราพบเห็นได้อีกอันหนึ่งนะคะก็อย่างเช่นการกินอาหารของอะมีบา อะมีบานี้นะคะมันไม่ได้มีอวัยวะไม่ได้มีปากหรือว่าเหมือนเรานะคะฉะนั้นอะมีบาก็จะนำสารหรือว่ากินอาหารโดยวิธีฟาโกไซโตซิสก็คือยื่นเท้าเทียมออกไปโอบล้อมนะคะสารที่เป็นอาหารของมันเนี่ยนะคะจนล้อมหมดแล้วมันก็จะหลุดเข้าไปภายในเซลล์ของอะมีบาแล้วอะมีบาก็จะมีการหลั่งน้ำย่อยเข้าไปภายในถุงนี้แล้วก็เกิดการย่อยก็จะได้สารอาหารแล้วสารอาหารก็จะมีการดูดซึมไปใช้ภายในเซลล์แล้วกากที่เหลือก็ค่อยกำจัดออกมาภายนอกอีกทีหนึ่งนะคะฉะนั้นวิธีฟาโกไซโตซิสกับพิโนไซโตซิสจะมีลักษณะคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าจะมีลักษณะที่แตกต่างกันก็คือถ้าเป็นวิธีพิโนไซโตซิสจะเป็นการนำสารเข้า ในสถานะที่เป็นของเหลวหรือสารละลายและสารเยื่อหุ้มเซลล์จะมีการบุ๋มเข้าไปภายในไซโตพลาซึมแต่ถ้าเป็นฟาโกไซโตซิสสารที่นำเข้าไปจะอยู่ใน สถานะที่เป็นของแข็งนะคะฉะนั้นแล้วอีกอันนึงก็คือมันจะมีการยื่นเยื่อหุ้มเซลล์ออกมาข้างนอกนะที่เราเรียกว่าซูโดโพเดียมนะคะที่ลักษณะเด่นๆที่แตกต่างกันที่เห็นได้ชัดนะคะแต่ทั้งสองกระบวนการนี้ก็จะมีลักษณะที่พื้นฐานที่เหมือนกันนะคะสิ่งที่เหมือนกันก็คือนะคะมีการจับกันระหว่างสารกับผิวของเยื่อหุ้มเซลล์นะคะทั้งสองกระบวนการจะมีการจับกันแล้วก็จะต้องมีการ หลุดเข้าไปภายในเยื่อหุ้มเซลล์นะคะเป็นการหลุดเข้าไปของเยื่อหุ้มเซลล์อย่างถ้าพิโนก็คือบุ๋มเข้าไปจนเกิดถุงแล้วก็หลุดเข้าไปภายในเซลล์นะคะแล้วถ้าเป็นพิโนฟาโกก็จะยื่นออกมานะคะ ทีนี้อันต่อไปที่เหมือนกันอีกอันหนึ่งนะคะก็คือการเกิดถุงนะคะก็คือจะเกิดถุงแล้วก็หลุดเข้าไปภายในเซลล์ทั้งสองกระบวนการต้องมีการหลุดเข้าไปในไซโตพลาซึมเหมือนกันนะคะ ทีนี้อีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือทั้งสองกระบวนการนี้จะต้องอาศัยพลังงานในรูปที่เราเรียกว่า ATP จากเซลล์นะคะมันจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้ถ้าไม่มีพลังงานตรงนี้ไป ช่วยนะคะ ทีนี้การลำเลียงสารโดยไม่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์อีกอันหนึ่งก็คือการนำสารเข้าโดยอาศัยตัวรับหรือว่าตัวพาที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า receptor mediated endocytosis นะคะก็จะคล้ายๆกัน กับการลำเลียงแบบมีตัวพาในการแพร่แต่ว่าอันนี้มันจะไม่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์นะคะก็คือว่าเป็นการนำสารเข้าโดยจะมีตัวรับอยู่ที่เยื่อหุ้มเซลล์นะคะโดยตัวรับจะทำหน้าที่จับสารนั้นก่อนแล้วจากนั้นค่อยเกิดการเว้าเข้าไปภายในเยื่อหุ้มเซลล์แล้วก็ลำเลียงเข้าไปซึ่งลักษณะการลำเลียงสารนะคะสารที่ลำเลียงจะต้องมีความจำเพาะกับตัวรับนะคะมันไม่ใช่ว่าจะไปลำเลียงได้มั่วๆนะคะมันจะต้องมีตัวรับที่มีความจำเพาะเจาะจงของกับตัวมันนะคะทีนี้มาดูอีกอันหนึ่งนะคะเมื่อมีการนำสารเข้าแล้วก็จะต้องมีการนำสารออกจากเซลล์เพื่อให้มันเกิดความสมดุลกันนะคะการนำสารออกจากเซลล์หรือที่เราเรียกภาษาอังกฤษว่า exocytosis exo ก็คือภายนอกนะคะฉะนั้นก็คือการนำสารออกนอกเซลล์ซึ่งมันจะเกิดต่อเนื่องกับ endocytosis นะคะก็จะเป็นการกำจัดสารที่เซลล์ไม่ต้องการออกนอกเซลล์อย่างเช่นกากอาหารที่ผ่านการย่อยหรือว่าของเสียหรือว่ามีการหลั่งสารที่เป็นประโยชน์ออกภายนอกเซลล์นะคะอย่างเช่นพวกเอนไซม์พวกฮอร์โมนหรือว่าพวกเมือกต่างๆนะคะ ซึ่งสรุปแล้วนะคะการลำเลียงสารเข้าและออกจากเซลล์นะคะมีความสำคัญและก็จำเป็นซึ่งความสำคัญที่เด่นๆนะคะก็คือทำให้เซลล์สามารถรักษาคุณสมบัติต่างๆภายในเซลล์ได้ค่อนข้างคงที่นะคะช่วยทำให้เซลล์สามารถดำรงสภาวะปกติได้นะคะความสำคัญอันที่2ก็คือเป็นวิธีการที่เซลล์ได้อาหารก๊าซหรือว่าสารอื่นๆที่จำเป็นนะคะมันจะมีการคัดเลือกสารนี้ฉันต้องการสารนี้ฉันไม่ต้องการฉันไม่เอาเข้านะคะซึ่งมันก็จะ ด้วยกระบวนการที่แตกต่างกันไปแล้วแต่สารชนิดนั้นๆนะคะซึ่งความสำคัญประการสุดท้ายนะคะก็จะทำให้ ร่างกายและตัวของสิ่งมีชีวิตดำรงชีวิตได้ตามปกติเนื่องจาก การนำสารเข้ากับการนำสารออกมี ปริมาณที่เท่ากันนะคะก็จะทำให้สิ่งมีชีวิตนะคะควบคุมกระบวนการต่างๆได้อย่างเหมาะสมนะคะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นกระบวนการลำเลียงสารหมดเลยนะคะฉะนั้นก็สรุปได้ว่าการลำเลียงสารนะคะก็จะแบ่งออกเป็นประเด็นใหญ่ๆก็คือการลำเลียงโดยผ่านเยื่อหุ้มเซลล์กับไม่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์นะคะและการผ่านเยื่อหุ้มเซลล์นี้นะคะก็จะมีทั้งอาศัยพลังงานจากเซลล์กับไม่อาศัยพลังงานจากเซลล์นะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือการลำเลียงสารโดยไม่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์นะคะก็จะมีกระบวนการเด่นๆก็คือมีการเอาสารเข้าแล้วก็มีการเอาสารออกฉะนั้นทั้งหมดที่พูดมานี้นะคะก็จะเห็นได้ว่า การลำเลียงสารนะคะในเซลล์นะคะมันจะเกิดขึ้นกับเซลล์ทุกๆเซลล์นะคะแล้วก็จะเป็นไปแบบนี้นะคะก็จะเกิดความสมดุลกันเซลล์ก็จะสามารถอยู่ได้ ค่ะวันนี้นะคะก็ จบการ บรรยายนะคะทีนี้สำหรับนักเรียนหรือนักศึกษาที่สนใจนะคะสามารถที่จะรับฟังได้ในวัน และเวลา เดียวกันนี้นะคะแล้วก็ สำหรับคนที่สนใจนะคะเอกสารสามารถติดต่อได้ที่ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวีกรุงเทพ 10400 สวัสดีค่ะ
ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์พร้อมทางอินเทอร์เน็ตที่ www.moeradiothai.net.